สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่ง
เอ้า
ท่านบอกมึงสวัสดีอยู่
ลืมข้าวอ้ายลืมข้าวผม
<laughs> รายงานติดตัวที่เรา
ยังยังบ่มาผมยังบ่มาแม่นบ่
เอ่อพอนมามึงนั่งอยู่ไว้
ครับ
รายงานตัวทีละคนก่อน
ลืมสคริปต์อ้าย
โอเคตามนั้น
ครับผม
สวัสดีครับผมเชนจังนะครับ วันนี้ก็พาศิลปินเรามา เปิดตัวนะ ศิลปินหน้าใหม่ครับพี่ แซ็คครับแซ็คซุมอะไรนะ
สวัสดีครับผมแซ็คอีหลีครับผม
แซ็คอีดีโอ้แซ็คอีดีครับยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มในกล้องไง
ครับ
ยิ้ม <laughs> โอ้ยิ้ม
<laughs> มันยิ้มได้ส่ำนี้ล่ะอ้าย
ยิ้มเลยครับนี่วะโอ้อยู่วันนี้อยู่กับพี่แซ็คครับผมยินดีมากครับขนคิงลุกเลยนี่ได้ได้นั่งใกล้คนดัง
ครับผม เป็นหยังปวดขี้บ่อ้าย
บอก โอ้ยปวดขี้ป่ะได้ได้นั่งใกล้คนดังครับพี่แซ็คครับผม
<laughs>
วันนี้เห็นแกนั่งรถคิวมานะก็ได้วะ พี่แซ็คมานี่ว่าก็ได้ส่วนมาเด่นนำครับก็ได้มาเข้าคลิปนำนะครับ
ครับนั่งรถวีลแชร์มาแต่ข้างหน้าบ่ครับ
เออ
<laughs>
ให้มึงนั่งอยู่แช่อี
อันนั้นก็ว่าไปครับ
อ้าว ได้ได้ยินข่าวว่าคุณมีผลงานเพลงที่ไพเราะมากเลยใช่ไหมพี่แซ็ค
ครับผม
โอ้ขอขอสักท่อนนะสักท่อนฮุกนะ ฟังหน่อยพี่น้องฟังในอยสักท่อนฮุกนะ พี่แซ็คนี่ครับอยู่กับพี่แซ็คครับโอ้โคตรม่วนเลยครับ
ยังบ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนะ
นะ
ส่ำนี้พอเนาะ
โอ้ม่วนครับผม ม่วนบ่ครับพี่น้องเอาไหมเบิ้ง
บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนาง
โอ้ ม่วนสุดยอดเสียงคือครับ
คือ
คือโอ้ไอ้แซ็คตัวจริงบ่นี่ ป๊าด
โอ้ยธรรมดาบ่
โอ้ขอลายเซ็นนี่นะครับพี่แซ็คครับผม
ครับผม หลังหลังไมค์หลังกล้อง
ไอ้อยู่ ครับครับอยู่อยู่ไสครับพี่แซ็คคุมื้อนี้ครับ
ครับ อยู่นครพนมครับผม
เอ้า บ่ได้อยู่ซุมแพบ่
บ่ครับ
ฮะ
บ่ครับ
เป็นหยัง
มันเอาเมียอยู่โอ้ยบ่มีเมีย
โอ้ย
<laughs>
อีหยังของ
บ้านอยู่นครพนมครับพื้นเพอยู่นครพนมครับผม
บ้านอยู่นครพนมแต่ว่าอัน บ้านบ้านเกิดน่ะอยู่ซุมแพ
ครับผม
อ๋อ มาอยู่หยังอยู่นครพนม
โอ้ไปต่อคือม่วนเลย อันใดวะ
ฮะ มาอยู่หยังซุมแพ มาอยู่เอาขอตอนฮุบอีกนะไอ้แซ็ค
เอ้า มันสิแล้วอยู่บ่นี่ บ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนาง จบ
สุดยอดเลยครับ เพราะมากเลยครับ <laughs> โอ้คนจริงลุกเลยครับเดี๋ยวนั่งไก่ตัวจริงครับไอ้แซ็ค
ปวดขี้บ่อ้าย
บอ <laughs> อ่ะมีเพลงหยังให้ฟังอีกเนี่ย
<laughs>
เพลงที่ถนัดถนัดนะครับไอ้แซ็ค เพลงที่ไอ้แซ็คถนัดนะครับ
เพลงที่ข้อยถนัดบ่
ครับ
เธอจะรั้งฉันไว้ทำไม ในวันนั้นเธอเป็นคนทิ้งฉันไป
โอ้ สุดยอดเลยครับเพลง
ไปนำเขาอ่าน
ม่วนอีกแล้วครับโอ้ยแห้งดีดแห้งม่วนไหมโอ้ไอแซ็คตัวจริง้ตัวนี้
อู เธอ
โอ้ตัวจริงตัวนี้ไอแซ็คตัวนี้ ม่วนอีดีไหมครับโอ้ประเภทนี้ ซี เอฟ ได้บ่ครับ
ครับผม
แค่นี้ได้มาใช้ครับแพร่พันคอนี่ครับพี่แซ็ค
สั่งเฮ็ดพิเศษครับ
พี่เสียด
สั่งเฮ็ดเฉพาะเลยครับ
โอ้
ประมาณผมเฮ็ดประมาณสองแสนปลายครับ
โอ้
สั่งเฮ็ดเลยเด้อนี่
ลอง
แพ้ไหมครับ
ออกคอนเสิร์ตดูบ่ครับพี่แซ็ค
ออกคอนเสิร์ตดูครับผม
อ๋อไปใช้เนี่ยครับส่วนมากคอนเสิร์ตมีใช้
ขอไก่ครับผม
พอใกล้
ครับ
อ๋อ อันนี้มุกยิ่งมุกบ่
ครับ
โอ้ครับดีใจครับดีไอแซ็คครับบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับไอแซ็คครับมี โอกาส ได้มาเด่นมาเยี่ยมมายาม ทางนี้บอกพ่อแม่พี่น้องนะครับจังไดครับรู้สึกเป็นจังไดครับ
ครับเป็นกันเองครับดีครับสบายใจดีอยู่ครับสบายดีครับผมคักครับเป็นแบบ ไม่เห็นแนวไหนเขาว่าแนวไหนวะ
เจ้าเจ้าเจ้ารู้จักข่อยอยู่บ่นี่
รู้จักเลยเนาะจ่าหลอดดิ
เอ้าติ
แม่น
บ่แม่น
แม่นจ่าหลอดอยู่บ่นี่
มันคนละคนโอ้ยบ่แม่น
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นเจ้าไอ้แซ็คบ่นี่
เจ้าแม่นไอ้ดงเด้งอยู่บ่เอา
บ่
มันเอา
ดึงๆที่นี่
ดึงดึง
เออ
ดึงดึง โอ้ยโอ้ยแท่นกกกล้วย
เออก็หัว
โอ้แท่นกกกล้วย
โอ้ เออ
โอ้เดี๋ยวมาอยู่น้ำแท่นกกกล้วย
รู้จัก จักได้จังไดวะ
โอ้ตาย
ไอ้ไอ้แซ็คสิเดินทางไปไสต่อนี่ครับ
ขอไก่ครับผม
เอ้าคือสิไปขอไก่
เกียร์ไก่ครับสวยๆมากจังเลย
เอ้า บ่แม่นแซ็คนักร้องติ
บ่
เอ้า
ก็ยังว่าแซกอีหลีแซกอีหลี
อีหลีนี่บ่
เออแซกอีหลี
เพราะมันแซ็คซุ่มแพ้แม่นที่ซั่นนี่
แซกซุ่มแพ้จังไหนมันยังว่าแซกอีหลีแซกอีหลี
โอ้ แซ็คอีหลีว่าซั่น
อ้าวก็แซก
ภาคเอ้ยกูหลง ตั้งโดนเอามาเข้ากล่องนำ
แซกเล่าไก่นี่นะแซกอีหลีนี่นะเออ
หามึงเสียงคือเมียมึงแค่หน้าตาก็ไปคือเขาอีก โอ้ย เงือดมันอีหลีครับพี่น้อง
ฝากติดตามนั่นนะครับ TikTok ครับ
มี TikTok อีก
Beauty ครับ Beauty มือน้ำมือปราบกองเอ้กองปราบจนนี่ซุ่ม Beauty
โอ
Beauty มือ้น้ำซุ่มกองปราบครับ
เอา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 คักๆเอาคักๆเลยเอาโฆษณาได้เอาเอาคักๆเลย
TikTok ครับผม Beauty มือน้ำซุ่มจอนนี่กองปราบครับผม
โอ้ อ๋อ
ฝากติดตามนะครับ
บ่แม่นไอ้แซ็คบ่
บ่แม่นแซ็คอีหลี
นอนหรอก โอ้ยบ่แม่นว่าซั่นโอ้ยไปไปไปไสก็ไป้
วู หาเกียร์ไก่
อีหยังวะ